สวัสดีคุณผู้ชมคนด้วยนะครับวันนี้ผมมาเล่นเกม ไม่ชื่อนะ พิราเชส2ครับผมวันนี้ผมมาคนเดียวผมไม่ได้มากับเพื่อนนะครับ เอาละครับทุกคนเรามาเริ่มกันเลย โอเคมาดูสิตอนนี้เราได้เจอกับตัวอะไร โอ้เราเจอกับตัวอะไรอ่ะ โอ้ตัวนี้ ผมจะไม่ได้อ่ะผมจะชื่อไม่ได้ อิโมจิอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยว โอ้ไม่ใช่ทางนี้ตรงกลาง อะ อะไรอ่ะ อ๋อเขาออก <laughs> เอ้าออกเฉย โอ้ผมยังไม่ทำอะไรเลยเขาออกก่อนเลย เขาออกก่อนเลยเอ้า ออกซะงั้น ต่อไปหวังว่าเขาจะไม่ออกอีกนะครับเนี่ย เรามาดูสิโอ้เจอกันเอ้ยผมได้เล่นด้วย เฮ้ยเอาว่ะทุกคนตอนนี้ผมได้เล่นเป็นผีด้วย โอ้ผมเจอมาบ้านเลยเอาล่ะ ลงแป๊บ คือสหายให้เราเป็นแฟนที่สหายเอ้ย เอาเข้าโอเคเอาเป็นผมอย่างเงี้ย โอ้ยตีโมนแขนสั้น เฮ้ยคนนั้นคนเดินเนี่ยผมจำได้ เฮ้ย เดี๋ยวรอก่อนไล่ไปโดน เอาไปอันนี่วางลูกสมุนก่อนเลย เอามันลงเอาโอเค ไม่หมด เรียบร้อยโดน ไอ้คนนี้มันต่อเลยลูก เฮ้ย ตีจากหน้าคนเอาไปหมด เรียบร้อย ไปอีกหนึ่ง เอาละหาคนต่อไป อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหน อ๋อ โอ้ยข้างบนกันโอเคเจอแล้ว เดี๋ยวเจอเราไปดักมันรอก่อนเลย ไม่ต้องห่วง เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไม่ใช่ทางนี้ปะเนี่ยเอาไม่ใช่ผิดทาง ผมลงทาง เอาทางนี้แหละ ไม่ใช่ เอาผมมาผิดทางโอเคแล้วเจอ มาดิมาดิโดนลูกสองเรียบร้อยตาย เรียกลูกน้องก่อน หาคน เอาคนหายไปไหนกันหมดอ่ะ เอ๊ะไหนนี้ ไหนกัน น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ไหน แต่เพื่อนผมที่ฆ่าไปหลายคนมากเลยครับเนี่ย นี่สองคนเองสองคนอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนใช่ปะ ที่เพื่อนหายต่อหน้าต่อตาผมเลย มันอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอจริงๆอ่ะ ไหนเนี่ย หาไม่เจออ่ะ นี่โอ้โหเจอแล้วผมเจอมาแล้ว มาสองคน โอ้ย เพื่อนมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้สองตัวเลย โอเคสวัสดีนะทุกคน เดี๋ยว หายไปเรียกไม่คนสิ กลับมาสวยแตกหนึ่ง คนอีกคนอยู่ไหน เดี๋ยว สวยเรียบร้อยโอ้โหแต่เพื่อนหายไปไหนเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรเรียบร้อยไปยังไงแล้ว ฉันฆ่าทุกคนเอาอ๋อเพื่อนออกเขาว่าหายไปไหนเนี่ยอะไรเพื่อนออกนี่เอง โอ้ ผมก็งงว่าเพื่อนหายไปไหน ตอนนี้ดูที่เราจะเจอกับอะไร แต่มันเลื่อนหมดเลย ดูสิเราจะได้เจอผีตัวไหน โอ้นี่มัน ผมจำชื่อไม่ได้อีกค่ะ โอ้เก็บ กล่องลงไปวางก่อน เพราะว่าไปครั้งนี้ผมจะไม่เจอกับผีนะ เก็บกล้วยเก็บกล้วย โอ้เวลา3 นาที อะไร เอ้าเฮ้ยเขาออกอีกแล้วเหรอ ทำไมออก ทำไมคนที่เล่นผีเขาออกเยอะกันจังเลยอ่ะ แล้วทำไมคนที่เขาตายรัวๆรัวเลยเนี่ย ทำไมคนที่เล่นเป็นผีเขาแบบ ตายแบบเขาออกกันทุกคนเลยอ่ะ น่าแปลกใจใจไปเลย เพราะว่าไปครั้งนี้ผมจะไม่เจอกับผีนะ เก็บกล้วยเก็บกล้วย โอ้เวลา3 นาที อะไร เอ้าเฮ้ยเขาออกอีกแล้วเหรอ ทำไมออก ทำไมคนที่เล่นผีเขาออกเยอะกันจังเลยอ่ะ แล้วทำไมคนที่เขาตายรัวๆรัวเลยเนี่ย ทำไมคนที่เล่นเป็นผีเขาแบบ ตายแบบ เขาออกกันทุกคนเลยอ่ะ น่าแปลกใจจังไปเลยดูซิว่าตานี้ นี่เขาจะออกกันอีกไหมผมอยากรู้มากทำไมเขาออกกันเยอะจังเลย เฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะตัวละครใหม่เหรอเบนดี้ เฮ้ย ตัวละครใหม่เบนดี้เฮ้ยผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันทำอะไรได้ โอ้ยความตื่นเต้นมาเอาเร็วสุดมาต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ยเอาอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมีอะไรถึงเลย โอเคตรงนี้ดิ อู้ไฟฉาย ดีเหมือนกันเพราะแบบนี้มันมืดโอ้ แต่บางฉันนะ เสียงคนตาย ประตูสิ เราได้เจอกับอะไร ไม่มีอะไรต้องโอเค เก็บให้หมด โอ้ยตกโอ้งานเข้าแล้วไม่น่าลงมาเลย อุ๊บอุ๊บลบนี่โอ้ประตูเปิดไม่ได้ เลย โอ้ยเข้าแล้ว โอ้ยมันตามมา เจอกันจังเลยอ่ะ ดูสิตานี้เราได้เจอกับอะไร ดูสิ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มัน ผมจำชื่อมันไม่ได้สักทีอ่ะ เฮ้ยโอ้ไฟฉายแล้วก็กล่องเปิดออกมา โอเคดูสิ ไฟฉายอีกอัน ตรงนี้ไฟฉายเยอะมาก โอ้กล่องอีกแล้ว เก็บ โอเคเอ้ยเพื่อนเพื่อนด้วย เปิดประตู อ่ะเพื่อนเสียชีวิตมันออกมา โอ้ ตามเพื่อนคนนี้ไปดีกว่า เพื่อนเราด้วย โอ้ไปใช้แล้ว ดูสิในนี้มีอะไร อะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร น่ามันต้องเป็นสิ่งที่ดีแน่นอน อย่างนั้นแน่เลยเพื่อนรอด้วยกำลังตามไป เอ๊ะนะนี่เข้ามาอ๋อมันมีกระจายตรงนี้อยู่ มองไม่เห็น เอ้ย เอ้ยดูสิ ใหญ่ ดูสิดูสิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปด้วยเพื่อน กระดาษอีกอัน โอเคแล้วเพื่อนก็มาเปิดกล่องนี่ โอเค โอ้ตัวอม ดูสิไอ้ใหญ่ โอ้ เฮ้ยเจอแล้ว โอ้คนแถบของยัง เห็นร่อง รอยของผีแล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนเอ้ยผีอยู่ไหนผมหาไม่เจอ เดี๋ยวเป็นหน้าเพื่อนคนเมื่อกี้น่ากลัวผี ดูสิดูสิเอ้ยเฮ้ยเจออะไร เฮ้ยโอ้มาอยู่นี่ เดี๋ยวขอพัก stamina ก่อน โอ้ย โอ้เดี๋ยวนี้รู้อนาคตเลยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ เขาเร็วเลยเร็ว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  โอ้ไม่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  โดนระเบิดได้ โอ้ยทางตันวิ่งมาเจอทางตันพอดี โอ้โอ้เคยโดนระเบิดเขวี้ยงใส่ตายเลย ดูสิตาต่อไปเราจะเจอกับอะไร ดูสิเราได้เจอกับผีตัวไหน เฮ้ยเราเจอกับเบนดี้อีกแล้ว เฮ้ย โอ้ละครพยายามเบนดี้ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ เฮ้ยไฟฉายโอเคเยี่ยม เฮ้ยไฟฉายสีทอง เก็บมาเลยเอา เพื่อนรูดของ เพื่อนวิ่งหนีอะไรมาอะไรอ่ะ โอ้แค่นี้เฉย ก็นึกว่าอะไร กองปฐมพยาบาล แล้วนั่นก็ลูกอม โอ้เพื่อนเสียชีวิต เพื่อนใช่ไหม ด้วย อยู่ด้วยโอ้ลูกอมไปแล้วโอ้ยดีดีดี โอ้ไฟฉายเต็มเลยตรงนี้ เฮ้ยเอ้ย อาจารย์โกโจ โอ้มันดีได้ไงเนี่ยโอ้ย พี่เสียงอะไร นี่เจออะไรสักอย่าง โอ้ โหจะกลายเป็นสยองขวัญ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหพลังอีกอย่างของมัน passive แน่เลย ทำให้เราเดินช้าโอ้โหมาเข้าเลย โอ้โหแล้ว ว้าว มันจะออกจากสถานะนี้ยังไงเนี่ยโอ้ทุกคน เอนดี้โคตรโกงเลยสถานะอย่างโหดเลย โอเคทุกคนถ้าอย่างนั้น งานผมเล่นมามากพอแล้วเพราะฉะนั้นผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย